สวัสดีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตกิตติมศักดิ์ทุกท่าน ในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตกิตติมศักดิ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกท่าน ในโอกาสที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราแห่งนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้นำความรู้ ทักษะประสบการณ์ในการศึกษา ไปปรับใช้ในการทำงาน การอยู่ร่วมในสังคม อย่างเต็มกำลัง ความสามารถ มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อนำพาตนเอง องค์กร สังคม ให้มีความเจริญก้าวหน้า และมีความสุข และสันติสุข ขอให้บัณฑิตทุกคนประสบความสุข ความสำเร็จ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และกิจการส่วนตัว มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง สมบูรณ์ เป็นกำลังในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ขอบคุณครับ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ